All eyes on me, 부르지 마라. All my life, yeah, you ain't seen nothing yet. 이제 내 차례니까 네가 잠든 사이 Time's up. 올라가 올라가 더 껍데기 껍데기로 하늘 위 하늘 위로 Fly away.
Okay.
You know what it is.
I can see the bright horizon. 세상이란 벽을 넘어서 No, nothing can stop me now. We forever, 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 ever, ever.
เสียงปรบมือนะคะลีลาน้องแฮงโบกุ๊กแม่โจ้จะเป็นยังไง บายหน่อย โอ้โห ยังติดลมอยู่ติดลมอยู่ ยังไม่ยอมหยุดจำกัดนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้มีจำนวนถึง 59 สาขาเป็นแบรนด์ปิ้งย่างอันดับหนึ่งของไทยค่ะ แล้วก็เรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่พี่ๆก็จะได้ทราบพร้อมกันนะคะ ตอนนี้เราไปรับชม VTR แนะนำบริษัทซูกิชิอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
2566 ถึง 2570 พลิกโฉมมหาวิทยาลัยสู่การสร้างบัณฑิตผู้ประกอบการเศรษฐกิจสร้างคุณค่าด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระดับนานาชาติ คณะและสาขาวิชาในระดับปริญญาตรี โท และเอก ทางด้านวิทยาศาสตร์ เกษตร และด้านสังคมศาสตร์ ปรับตัวเงิน การจัดการและนักบัญชี ให้ออกสู่สังคมเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างมีคุณภาพ คณะวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิทย์ นักทดลอง นักประดิษฐ์ จากองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สู่ความเป็นสากลทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำ แหล่งรวบรวมองค์ความรู้ด้านประมงที่ดีที่สุดของประเทศ ผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติแบบมืออาชีพ และพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญ สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมการประมงให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล คณะศิลปศาสตร์ ร่วมศาสตร์และศิลป์ของปัญญาชน เพื่อเรียนรู้คุณค่าคม ผ่านการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อม แหล่งองค์ความรู้ที่นำศิลปะมาบรรจบกับวิทยาศาสตร์ และการออกแบบมาบรรจบกับสิ่งแวดล้อม เน้นสร้างนักออกแบบสถาปัตยกรรมเชิงนิเวศที่ตระหนักถึงชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ คณะสารสนเทศและการสื่อสาร ผลิตบัณฑิตให้มีทักษะเชี่ยวชาญในการสร้างสรรค์ และรู้เท่าทันสื่อแห่งโลกดิจิทัล เรียนรู้การปฏิบัติงานจริง เพื่อเชื่อมโยงศาสตร์แห่งโลกเสมือนจริง สู่เทคโนโลยีเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในอนาคต คณะผลิตกรรมการเกษตร การเรียนรู้แบบ Smart Agriculture ต่อยอดสู่นวัตกรรมการเกษตรของคนยุคใหม่อย่างชาญฉลาด ให้มีวิถีคิดของการเป็นผู้ประกอบการ และใช้เทคโนโลยีในการผลิตและสื่อสารที่ตระหนักถึงสังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร พัฒนาบัณฑิตให้เป็นนักปฏิบัติที่สร้างนวัตกรรมด้านวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร เพื่อต่อยอดกระบวนการทาง วิศวกรรม ช่วยยกระดับและเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรได้อย่างสร้างสรรค์ คณะพัฒนาการท่องเที่ยว เสริมสร้างบัณฑิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยทักษะวิชาชีพสมัยใหม่ สู่อุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวและบริการ เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวคุณค่าสูง และมุ่งสู่ความยั่งยืนของชุมชน คณะเศรษฐศาสตร์ แหล่งบ่มเพาะนักวิเคราะห์ผู้เปลี่ยนแปลงโลก ด้วยศาสตร์แห่งการบูรณาการองค์ความรู้ทางด้านเศรษฐกิจ การเงิน การคลัง เพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงรอบตัวได้อย่างครอบคลุมทุกมิติ คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยี เรียนรู้เทคโนโลยีด้านการดูแลสัตว์ เพื่อผลิตนักสัตวศาสตร์ที่มีทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านปศุสัตว์ โดยคำนึงถึงห่วงโซ่อาหารและนิเวศวิทยา คณะพยาบาลศาสตร์ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านการสร้างเสริมสุขภาพ ผสมผสานศาสตร์เกษตรด้านอาหารสู่ชุมชน โดยผลิตบัณฑิตพยาบาลให้เป็นผู้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ และมีจิตอาสา คณะสัตวแพทยศาสตร์ ผลิตสัตวแพทย์ผู้ให้บริการทางด้านปศุสัตว์ สัตว์ใหญ่ และสัตว์เล็กในชุมชน พร้อมสร้างนวัตกรรมทางสัตวแพทย์ สู่สัตวแพทย์นวัตกรในอนาคต และพัฒนาองค์ความรู้ในการผลิตบัณฑิตสัตวแพทย์เพื่อรับใช้สังคม โดยคำนึงถึงสาธารณะ วิทยาลัยพลังงานทดแทน เน้นความยั่งยืนด้วยเทคโนโลยีทางเลือกใหม่ มุ่งตอบโจทย์สมดุลของชีวิต แปรรูปพลังงานให้มีคุณค่าต่อห่วงโซ่การผลิต ทั้งในระบบอุตสาหกรรมการเกษตร และการดำรงชีวิตในระบบนิเวศอย่างสร้างสรรค์ วิทยาลัยบริหารศาสตร์ สร้างปัญญามหาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย ผลิตนักรัฐศาสตร์ที่มุ่งค้นหาความหมายและจุดยืน เพื่อการบริหารและจัดการชุมชนได้อย่างบูรณาการ ทั้งด้านการเมือง การปกครอง และบริหารกิจการสังคมในระดับชาติและนานาชาติ วิทยาลัยนานาชาติ ตอบรับความต้องการของกลุ่มคนรุ่นใหม่ในภูมิภาคอาเซียน ที่ต้องการพัฒนาองค์ความรู้แบบสหวิทยาการ บนหลักพื้นฐานเกษตรอินทรีย์ เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรระดับสากล มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ศูนย์รวมองค์ความรู้ศาสตร์แห่งเกษตร เทคโนโลยี และสุขภาพ ที่รวมทั้งพืช สัตว์ และการประมงทางทะเล หน่วยงานสนับสนุนขับเคลื่อนการเรียนการสอน การวิจัย และตอบสนองยุทธศาสตร์สำคัญของมหาวิทยาลัย ดังนี้
VTR แนะนำนะคะในส่วนของซูกิชิ ที่เป็นเลิศของเมืองไทยจะชิมมากเลย ก็คือสีเขียวๆเนี่ยค่ะ แล้วก็กิมจิหลาย ๆ อย่าง และในอนาคตกิมจิที่เป็นผักพื้นบ้าน โดยเฉพาะผักพื้นบ้านทางภาคเหนือของเรา นะคะรวมถึงท่านก็จะได้กล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยนะคะก็
กราบเรียน ท่านประธานกรรมการบริษัทนะครับ ท่านพี่น้องสื่อมวลชน บุคลากรที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทางบริษัทซูกิชินะครับที่ดูแล สาขาตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่ โดยเฉพาะที่เซนเฟสนะครับ ก็เชิญชวนเราไปชิม แต่ว่าง่ายที่สุดคือไปด้านหลังนะครับเราสามารถชิมได้นะครับ ดู ชิม แล้วจะซื้อก็ไปซื้อทีหลังวันนี้ฟรีหมดนะครับ วันนี้ท่านบอกว่าฟรีทุกอย่าง วันนี้คือเป็นการลงนามร่วมกันนะครับและเป็นครั้งแรก แล้วผมก็บอกท่านว่าอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่เปิดอาคารนี้ให้ท่านนะครับ ก็กิจกรรมที่ร่วมกันวันนี้ก็มีน้องๆนักศึกษาจากนิเทศศาสตร์บูรณาการคณะศิลปศาสตร์นะครับมาร่วม โดยที่ การลงนามเนี่ยนะครับจะเน้นเรื่องของการทำสื่อ เป็นสื่อที่ เห็นได้ ดูได้และอาจจะชิมในสายตาได้นะครับ ดูแล้วว่าทางบริษัทเนี่ย
เล็บยาวนะเล็บ
มาที่แม่โจ้เรามีเกษตร มาที่แม่โจ้ เรามีสื่อ มาที่แม่โจ้เรามีอะไรหลายๆอย่างที่บางทีเขามองว่าแม่โจ้มีเกษตรอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆไม่ใช่พอเข้ามาลึกๆแล้วเรามีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด บริษัทถือว่าเป็นปลายน้ำนะครับไปสร้างตลาดสามารถเอาไปบริโภคได้ใน ทั้งในและต่างประเทศนะครับดังนั้นถ้าผม มองตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าผลผลิตเกษตรที่แม่โจ้มีอยู่เนี่ยสามารถเป็น raw product นะครับเป็น วัตถุดิบที่จะไปป้อนให้ทางบริษัทในการทำเป็นอาหารเพื่อสุขภาพในอนาคตข้างหน้าครับอันนี้ก็คือจุดประสงค์หลักของแม่โจ้มหาลัยแม่โจ้ครับ
ดร.จุลพลนะครับที่กับคณะของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับที่ให้โอกาสซูกิชินะครับได้มาร่วมในวันนี้ คือโปรเจกต์นี้เป็น ความสำคัญนะครับที่จะทำให้เด็กรุ่นใหม่หรือว่าเด็ก New Gen นะครับซึ่ง ซูกิชิเองเนี่ยเราเป็นผู้นำแล้วก็ เป็นอันดับหนึ่งในแง่ของปิ้งย่างสไตล์เกาหลีมา 20 กว่าปีนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็มองเห็นว่า การที่จะทำโปรเจกต์รุ่นใหม่ๆแบบนี้ก็คือ รุ่นน้องๆตรงนี้ที่ผมเห็นในมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยครับ เหมาะมากนะครับที่จะทำอะไรที่เป็นนวัตกรรมหรือว่าไอเดียใหม่ๆนะครับ ทำให้ Product ของซูกิชิเราเองเนี่ยแล้วก็ ในส่วนของร้านอาหารเองเนี่ยมีไอเดียใหม่ๆนะครับเราก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้มี การแสดง ถึงความ innovation หรือเรื่องของ new product นะครับออกมาเพราะว่า คือ ใน region นี้หรือว่าในภาค ของภาคเหนือเนี่ยนะครับมีวัตถุดิบ หลายๆอย่างนะครับที่ ค่อนข้างดีสำหรับการทำ Product โดยเฉพาะกิมจินะครับต้องบอกว่ากิมจิบ้านเราเนี่ยคือเรามี localization วัตถุดิบหรือว่าผักหลายๆอย่างนะครับที่เราสามารถที่จะทำออกมาแล้วก็ นำสู่ตลาดโลกได้นะครับซึ่งตรงนี้ ก็เลยซูกิชิก็มองเห็นว่า ไอเดียใหม่ๆแล้วก็บวกกับทางการสนับสนุนของมหาลัยนะครับแม่โจ้เองเนี่ยก็ทำให้น่าจะเกิดโปรเจกต์ที่ดีนะครับแล้วก็มีหลายๆโปรเจกต์ที่ต่อเนื่องจากนี้ต่อไปอีกนะครับเพราะว่าไม่ได้จะมีแค่เรื่องของ Product ที่ทำให้ออกไปสู่ตลาดโลกได้แต่ว่ามีไอเดียนะครับที่ทางซูกิชิเองเนี่ยอยากได้จากน้องๆนะครับที่จะทำให้คอนเซ็ปต์ใหม่ๆของร้านอาหารเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ซูกิชิอยากสนับสนุนเต็มที่นะครับในแง่ของไอเดียใหม่ๆและคอนเซ็ปต์ใหม่ๆนะครับทำให้บ้านเราเนี่ยแข่งขันกับ ตลาดโลกได้นะครับ ทุกท่านอาจจะเห็นว่าหลายๆแบรนด์ จากแบรนด์ของ local หรือว่าแบรนด์ของไทยเนี่ยสามารถที่จะออกไป globalize ได้นะครับอย่างซูกิชิเราเองเนี่ยเราเป็น แบรนด์ของคนไทย 100% นะครับแล้วก็เราก็ก่อตั้ง ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ทำให้อย่างน้อยเนี่ยเราได้ขยายไป CLV แล้วก็ต่อไปเป็น globalization ได้นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับที่ผมมองว่า new generation ของเด็กๆรุ่นใหม่นะครับก็โดยเฉพาะที่มหาลัยแม่โจ้เนี่ยครับสามารถที่จะ ร่วมมือกันนะครับแล้วก็ทำให้ เรื่องของโปรเจกต์ต่างๆ new idea ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็ผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ย คือโปรเจกต์พวกนี้ มันทำได้จริงแล้วก็น้องๆ ที่มาเรียนรู้กับทางซูกิชิเองด้วยเนี่ยสามารถทำคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็ สามารถที่จะลงมือทำได้จริงนะครับเราเปิดโอกาสนี้ให้กับน้องๆนะครับได้ลงมื มือทำนะครับ แล้วก็ทำให้ไอเดียมันเกิดนะครับ ไม่ใช่ อาจจะอย่างที่แม่โจ้เนี่ยคือในการสอนไอเดียการสอนเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็คิดว่า อะไรที่นักศึกษาได้ทำจริง แล้วก็ทางซูกิชิเนี่ยสามารถที่จะ ทำฝั่งเนี้ยให้เขาได้สัมผัสแล้วก็ได้เกิดขึ้นจริง ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเจนใหม่ทั้งหมดนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทางมหาลัยแม่โจ้ด้วยมากๆนะครับ
เชิญค่ะท่านอธิการบดีด้วยนะคะ
ตัว ไฮไลท์ แล้วก็
ทำไมถึงเป็น Product ตัวนี้คะท่านประธานคะ
ตัวนี้จริงๆด้วยกิมจิผักกาดขาวเนี่ยครับเป็น basic ที่เป็น original recipe ที่ซูชิได้ขายมา เกิน 20 ปีแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่ลูกค้า request เวลาที่ลูกค้ามาทานที่ร้าน ก็อยากได้นำกลับไปทานที่บ้านได้ด้วย เราก็เลยออกตัวซูชิที่เป็นผักกาดขาวออกมา อันดับแรกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Product ที่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศในปัจจุบัน ถึงแม้จะมีแบรนด์ต่างชาติที่เข้ามา ในประเทศเนี่ย แต่ว่าเราก็ยังเป็นอะไรที่เป็น ยอดขายอันดับหนึ่งในปัจจุบันอยู่นะครับ แล้วหลาย ๆ อย่างที่ ซูกิชิเราเองก็ยังมีกิมจิหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่จะออกสู่ตลาดนะครับ อย่างปีนี้ที่เราได้นำออกมาก็คือเป็นกิมจิมะม่วงนะครับ ที่ยังไม่เคยมีใครทำน่าจะ ทั้งในโลกนี้นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ อยู่ใน retail นะครับ ในโลตัสนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ retail ที่นำเข้าไปแล้วนะครับ ก็ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยครับ ก็ตอบรับค่อนข้างดีนะครับ อย่างที่บอกครับคือจริง ๆ แล้วเนี่ย คือบ้านเราอ่ะยังมีผักอีกหลายตัวนะครับ ที่โดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยที่ทางใจทางดรก็ recommend ผักกูดมา ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นกิมจินะครับ แล้วก็มีไอเดียที่นำใบกัญชานะครับ มาทำเป็นกิมจิด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็น นวัตกรรมนะครับ innovation ในการทำ product ใหม่ๆ ซึ่งทางซูกิชิเองเนี่ยก็จะร่วมมือกับทางมหาลัยแม่โจ้นะครับ ที่ทำ develop พวก product พวกนี้ออกมา แล้วก็เราก็จะเอาไป test กับลูกค้าในร้านนะครับ รวมถึงงานไทเฟกให้กับ ชาวต่างชาติ ได้ลิ้มลองแล้วก็สามารถที่จะ นำ product เนี้ย ต่อยอดออกไป สามารถ export ไปต่างประเทศได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น หมายที่เราคิดว่า Product ของบ้านเราของเมืองไทยเนี่ยมีดี มากๆ ซึ่งเราก็จะพยายามเนี่ยหา sourcing Product เหล่านี้นะครับ ที่จะทำให้ ลูกค้าต่างชาติ ได้รู้จักแล้วก็ทำให้เป็น specialty นะครับที่ประเทศอื่นไม่มีนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นจุดแข็งของ ทางซูกิชิแล้วก็ ingredient ของบ้านเรานะครับ
ท่านประธานกรรมการบริหารและผู้จัดการใหญ่จากบริษัทซูกิชิอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด คุณนพดลจิระวราพันธ์ได้ลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญพยานนะคะ ได้ลงนามนะคะในปี 2567 นะคะซูกิชิเองก็จะมีแบรนด์ใหม่ด้วย ชื่อน่ารักมากโบกึมโบกิวค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะก็เป็นแบรนด์ปิ้งกิมจิ กะหล่ำปลีกิมจิ ซึ่งเป็นผักพื้นบ้านนะคะของทางภาคเหนือของเรานั่นลงไปด้านล่างนะคะ นะคะ
ครับเดี๋ยวจะรอจุดพลุ
โดยคณะศิลปศาสตร์ค่ะหนึ่งสองสามเฮ้ และบริษัทซูกิชิอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดขอเสียงปรบมือให้กับ
ที่ตลาดการ
กินแล้วไม่ติดไม่เอา กินแล้วมันต้องติดมะม่วง